สวัสดีครับท่านผู้ชม และเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ตาชามาอีกแล้วครับ ตาชาขายขนมถ้วยไทยใบเตยหอมหวานอร่อยนะครับ ขนมถ้วยไทยใบเตยนะครับ ชุดละ 20 บาท 20 บาท ขายอยู่ที่นครสวรรค์นะครับ ขนมถ้วยไทยใบเตยนะครับ ถ้วยครับ ถ้วย ถ้วยมาแล้วครับ ตลาดเขาเปิดพอดีเลย ถ้วยจ้า เออ <laughs> ถ้วย หนมถ้วย ถ้วย ถ้วยจ้า
25 ได้สอง คนละสองถ้วย
25 เหรอครับ ได้เลยครับ ได้คนละสองถ้วยเลย
ยังไม่อิ่มนะ
ซื้อหนมถ้วยก่อน
วางไว้ก่อน เดี๋ยวว่าไป
ใช่ ใช่ สี่ถ้วย 25 ครับ เรียบร้อยแล้ว แถมช้อนอันหนึ่งด้วย ครับผม ขอบคุณครับ ถ้วยจ้า ถ้วยครับ ถ้วย ค่ะ อ้าว เอาไปลงเรียงไว้ทำไมวะเนี่ย เออ ไปไม่ได้เนี่ย คืออะไร ถ้วยจ้า เครื่องเทศก็มี เครื่องเทศ
เฮ้ ที่เองมาสั่งแล้วมันหมดแล้ว ไม่ได้
เครื่องเทศ
สั่งช้าไป ชั่วโมงมันมีมาน้อย แม่เอาหวยมาเอาไว้ให้ ไอ้นี่มันมาสั่งทีหลัง
เม็ดผักชี เม็ดผักชี อะไรหลายหลายหลายอย่างเลย เครื่องเทศ ถ้วยครับ ถ้วย หนมถ้วย ถ้วยจ้า โอ้ย สายดูดูนะ เอาหนมถ้วยครับ โอ้ ถ้วยจ้า หนมถ้วย ถ้วยอร่อยอร่อยมาแล้วครับ เออ เงียบกันหมดเลย ฮะ เอาเท่าไหร่ล่ะ เอาถ้วยเดียวนะ เออ ไม่ถูกกันเหรอ เออ ฮะ อยากกินก็กินได้ ทำไมจะกินไม่ได้ ฮะ ของไหน สามกล่องเลย
มันเป็นกล่องอะไรอะ
เออ มันเป็นกล่องอะไรอะ กล่องขนมอะเด็ก
ขนมถ้วยสองกล่อง
เออ ขนมถ้วย อ๋อ อันนี้ก่อนก็ได้อะ อ๋อ ถ้าจะเอาตั้งสามกล่องเลยนะ ขนมถ้วยสองกล่อง ถ้วยจ้า เออ ลองซะแล้ว
แม่มาแล้ว
ลงซะแล้ว เออ เสร็จแล้วสามกล่อง
อ๋อ แยกถุงไม่ได้หรือ
ฮะ
คนละเจ้า
โอ้ อ่ะ เออ ใช่ เปล่าเปล่า ไม่บอกตั้งแต่ทีแรก นี่ละเนาะ จริงๆ ด้วย เออ ได้แล้วครับ
ขายดี ขายไม่ดี พี่แจ๊ค
จ้า จ้า
ร้องไห้ก็ร้องตาก็จะไม่รู้
ร้องไห้แล้วเหรอ
เอาพี่คะเลี้ยงอ่ะ ให้หนูกี่ถ้วยอ่ะ 20 บาทก็พอ
อ๋อ 20 เนาะ เออ
จัดไปที่
เออ เออ ใช่
สองชุด สองชุด ชุดหนึ่ง 20
เออ แล้วแต่โยม บอกสิ แล้วแต่โยมนั่นแหละ
ถามอะไร
เอาเร็วเร็ว ขนมถ้วยเร็ว เอาขนมถ้วยครับ ครับ จ้า ไม่จะไปได้ไหม จะหลบให้อยู่ เออ เออ วุ่นวายเหมือนกันนะ ไอ้รถกับร่มเนี่ย เออ ทำไงได้อะ จ้า เสร็จแล้ว ไปได้ไหม เอาเร็วแล้ว หนมถ้วยเร็ว เออ ต้มอย่างนี้ก็ครับ ดีนั่นแหละ หนมถ้วยครับ ไม่รู้จะกินอะไรเลย ผักอีตึกก็ดีมั้ง ผักอีตึก อีติ๊ก ขนมถ้วยกล่องหนึ่งจ้า จ้า จ้า หนมถ้วยหนึ่งกล่อง เสร็จ เสร็จ อ่ะ จ้า เอาเร็วเร็วเร็ว หนมถ้วยเร็ว อ่า จ้า ได้แล้วจ้า ตังทอนจ้า ฮะ ตึกไง 20 บาท อ่ะ ไปแกงกินที่ ผักอีตึก อีตุ๊ด อีตึก <laughs> เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ ฮะ เขาเรียกอะไรอ่ะ อีตึก เออ น่ะ อ่ะ 20 บาท อ่ะ แลกขนม ใช่ เออ น่ะ อะไรก็ได้ นี่ก็ได้เนี่ย อ่อนๆ ก็ได้ เออ อ่อนมั่งแก่มั่ง อ่ะ เอาไป
ตรงนั้นแหละ
ใช่ กินได้ทั้งนั้นแหละ ผักแก่กินได้ ถ้าคนแก่กินไม่ได้ <laughs> คนแก่กินไม่ได้ เอาเร็วเร็ว หนมถ้วยเร็ว ถ้วย หนมถ้วยจ้า ถ้วยมาแล้วจ้า มะปราง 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 มะปึง มะปิง มะยมชิดดิ ลูกใหญ่ๆ เนี้ย เอาเร็วเร็วเร็ว ขนมถ้วยเร็ว เอาเร็ว กินไอ้นี้ดีกว่าเนี่ย อันเท่าไหร่อ่ะ 10 บาท เออ เย็นๆ 10 บาท 10 บาท มีพอดีเลย จบเลย กินไหมล่ะ
ประกาศกิน ให้ไป
เอ้ย เดี๋ยว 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 เอาไปมันจะไม่ได้กินนะ เสียดายนะ
ทำไมอะ
ไม่มีเวลาทำสิ <laughs> เสียดายเลยแหละ เอาไปเน่าทิ้งอะ
แม่บ้านล่ะ
หืม แม่บ้าน แม่บ้านไม่มี
แม่บ้านอยู่ไหน
แม่บ้านไม่มีแล้ว แม่บ้านไม่มีแล้ว
น้องอยู่ใครอะ
อยู่คนเดียวกับหลาน
แล้วใครทำขนม
น้องแฟนนี่แหละ น้องเมีย เขาเรียกน้องเมีย
ก่อนไปห้องมานี่จะมายืมตังค์ ถ้าเขายืมตังค์แล้ว
เออ อ่ะ ไป ไปอ่ะ เฮ้ย เอาจ้า หนมถ้วยจ้า ขนมถ้วยมาแล้วครับ 45 ขนมถ้วยครับ